นี่คือพิธีกรรมต้องห้ามของเขมรที่หมอผีเก่งๆยังไม่กล้าแม้จะคิดถึงมัน ในหมู่บ้านลึกกลางป่า หมอผีคนหนึ่งรักลูกสาวของเขามาก แต่เธอกลับป่วยหนัก หมอผีไม่ยอมแพ้ครับ เขาทำพิธีกรรมสุดบ้าคลั่ง รวบรวมวิญญาณที่เคียดแค้นทุกตนที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ย ประทับใส่ร่างของบัวบานลูกสาวของเขา เพื่อต่อชีวิตให้เธอ บัวบานกรีดร้องอยู่นาน สุดท้ายเธอก็เงียบลง หลังจากผ่านพ้นค่ำคืนอันแสนโหดร้าย บัวบานก็เหมือนจะดีขึ้นครับ เธอกลับมามีสีหน้าเหมือนคนปกติ จนหมอผีและเพื่อนบ้านละแวกนั้นก็เริ่มสบายใจกันแล้วฮะ แต่ผ่านไปอีกสักพักครับ ก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น เมื่อมีเสียงกรีดร้องปริศนาดังขึ้นจากป่าใกล้หมู่บ้าน แทบจะทุกคืน ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว ไม่มีเลยสักคนที่ตามต้นตอของเสียงไปและกลับมาได้ วันเวลาผ่านไปชาวบ้านในหมู่บ้านก็เริ่มหายตัวมากขึ้น จนสุดท้ายชาวบ้านทนไม่ไหวครับ พวกเขาจึงรวบรวมความกล้าฮะ รวมตัวกันไปหาต้นตอของเสียง พอเดินลึกเข้าไปในป่าใกล้หมู่บ้าน ก็พบกับความจริงอันน่าสยดสยองครับ สิ่งสิ่งนั้นคือบัวบาน ตอนนี้เธอไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้วฮะ ใบหน้าซีดเซียว กลิ่นเหม็นลอยโชย ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เธอกำลังกินเหยื่อของเธอและกรีดร้องด้วยความสะใจ ใครจะอยู่ก็อยู่ครับ แต่ชาวบ้านนี่คือพากันหนีกระเจิดกระเจิง และรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกหมอผีทันทีฮะ หมอผีผู้เป็นพ่อเห็นลูกสาวที่ต้องทนทุกข์กับดวงวิญญาณที่บ้าคลั่งที่อยู่ภายในตัวเธอ ด้วยความสงสารและความเสียใจ เขาตัดสินใจจัดการลูกสาวด้วยมือตนเอง เพื่อปลดปล่อยเธอจากดวงวิญญาณที่กัดกินเธอจนหมดสิ้น สุดท้ายหมอผีก็ทำสำเร็จครับ และเขาก็ต้องอยู่กับความเสียใจไปตลอดชีวิต และนี่คือเรื่องราวพิธีกรรมต้องห้าม จากความรักสู่โศกนาฏกรรม บัวบานอาถรรพ์ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องจากทางบ้านที่ส่งมาให้ผมเล่านะครับ และผมก็ชอบเป็นพิเศษเนาะ แต่หลังจากไปหาข้อมูลมาเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเจอข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับ ว่านี่อาจจะเป็นเรื่องเล่าหรือว่าเป็นแค่ตำนานนะครับ ที่เล่าต่อๆกันมา แต่ก็ดีเนาะ สนุกดีก็ฟังเอาสนุกแล้วกันฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบเรื่องราวเรื่องนี้ไหมครับ กับเรื่องบัวบานอาถรรพ์ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งไปให้เพื่อนๆฟังกันด้วยเป็นกำลังใจให้ผมนะ ส่วนเรื่องต่อไปอยากฟังเรื่องอะไรก็เม้นต์มานะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ เจอกัน